เอาเขาให้แล้ว ขอบคุณครับ
เอาเหี้ยหมอเอาของเอาศพเร็วมา ไม่มีอะไรหรอกครับคือมันมันจบไปแล้วครับจบก็คือจบครับเพราะผมจบก็คือจบอยู่แล้วไม่มีอะไรต่ออยู่แล้วชิวๆไม่ต้องมาพิมพ์อะไรทั้งนั้นครับคือมันมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวแล้วอะเข้าใจปะคือถ้าจะเล่นใหม่ก็เล่นได้ครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมพร้อมเล่นกันตลอดอยู่แล้ว มาเลย ไม่มีความกลัวด้วยซ้ำครับตอนเนี้ยได้หมดอะ มาเหอะ ดูดูต่อครับดูผู้หญิงด่ากันมันกว่าเยอะผมบอกให้ตอนเนี้ยผู้หญิงด่ากันมันสุดละเฮีย ลั่นจัดอะ
ใครไม่หนึ่งบอลดี
บอกเลยท่อผ่าง่ายๆทรงก็ท่อผ่าแล้วจริงๆนะผู้หญิงอะก็ท่อผ่าของเราแบบนี่
พี่แจ็คพี่เล่าอะไรเนี่ยผมถามจริงเหอะ
เออ <laughs>
สาม
ไม่ต้องพิมพ์แล้วนะครับใครพิมพ์ผมแบนแล้วนะครับหลังจากนี้ใครพิมพ์อะไรผมแบนนะครับใครพิมพ์อะไรที่ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ผมแบนแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับการที่ผมเล่นผมแบนนะครับ ผมบอกก่อนนะ
มีบีบี
ผมแบนนะครับผมบอกก่อนนะ ไม่เขาพิมพ์มาครับผมก็ พูดตามที่เขาบอกว่ามันมีแจ้งอะไรผมไม่ได้แจ้งกันแล้วฝั่งผมมันไม่มีอะไรครับผมแค่แค่ชี้แจงเฉยๆเผื่อ
ที่ตรงนี้ มาดักข้างหน้าด้วยดิข้างหน้าไม่มีใครดักเลย
เผื่อว่าคิดว่าผมกำลังจะแจ้งกันอยู่ผมไม่ได้ทำอะไรกันแล้วครับตอนเนี้ยเข้าใจปะคือผมก็ชี้แจงให้ฟังแค่นั้นเองไม่มีอะไรชิวๆอธิบายเฉยก็จบพูดเสร็จก็จบแล้ว ประมาณนั้น เขาจะอุ้มกันตอนกี่โมงวะแก๊งเนี่ย
บ่หูคือกันครับ
อุ้มกันตอนกี่โมงเหรอพี่
ถามเลยเนี่ยถาม
คำถามนี้ตอบยากเลย
นี่ถามถามถามข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่พี่พี่ถามเขาปะล่ะ
แจ็คแจ็ค
เออคุณจะอุ้มกี่โมงอะไร
พี่แจ็คข้างหลังพี่แจ็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
มันนอนตอนนอนนอนเตียงคนนึง
นี่ไงสาวมึงไงมี่มันก็ถามดิ
เออดิท่อแพร่อะไอ้ท่อผ่า
โปโลโปโล
ท่อแพร่เฉย
ต้องครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวเขาจะลั่นใส่กูอีกนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาจะลั่นใส่กูอีกนะ
เดี๋ยวเขาฮิวมากาซอนไอ้สัตว์
เฮ้ยอ่ะอะไรเนี่ย
อีบวมอยู่นี่นะ
อันนี้มันอีแบมไม่ใช่เหรอ
อีบวมอีบวมเรียกมาอีบวม
โอ้โห
โอ้โหเขาพูดอะไรนะพี่
อีบวม
เขาพูดอะไรนะ
มันไม่ดีหรอกเหี้ยบวมอ่ะ
โอ้โห
ไปโรงพยาบาล
แอบแรงอยู่นะ
เฮ้ยมันออกมันออกมาหน้าโรงพยาบาลนะพี่
ไปแล้วขวาปาดขวาปาดแล้วขวาปาดแล้วเอาแล้ว
ห้าสหาย ห้าสหายคน
เจ็ดประจันบานมาแล้วมาแล้วฮีโร่ฮีโร่
รวยแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะแล้วเป็นรวยเลยเออเฮียอะไรอ่ะเฮียอะไร
อีกลัวไปไหน
เฮียแบบเลยปาก
อุ้ย กลัว
ขอโทษค่ะ
อ่าคนสวย
ซ่อมเหรอ
เศร้าเหรอเศร้าเหรอคะ
ขอซ้ำใบแมงมุมได้บอ
โอ้โหตายหมดตายกันเอง
มีไม้เหมือนไม่มี
โหตี
โคตรโง่
กูตายเว้ย
อีแบมมันโง่อีแบมมันโง่
น้องน้องน้องพี่ขอไอ้กางเกงนี่ขายาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยกูงงว่าทำไมมันไม่พูดเลยมันเป็นใครวะมาดิดิกูจะเล่าหรือนี่
เอาอีกแล้ว
อีแบมอีแบมปากดีนี่
นับศพมันด้วยมึงนับศพมัน
โลโลโล
เอาอีกแล้ว
กระโตกกระโตกเช็คเช็ค
อืม
มาอย่างโง่ไอ้สัตว์เสลอเสลอบอกรวยอ่ะรวยรวยเฮียอะไร
กูมีไม้แบบมึงแล้วไงทำไมแต่โทษทีนะไม้กูเก่งกว่ามึงว่ะไอ้เหี้ยวัดหัวได้นะ
โอ้
ตัวนี้ไม่มีวอลไม่มีบัตรประกัน
หมอมาแล้วคือศพคือศพคือศพ
หมอมาก็ส่งให้
นับนับนับคนนับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับชิวๆไม่คิดอะไรน้องเอาไป
ครับครับคุณตำรวจครับครับ
มึงก็สรรหาคำพูดจะแล้วไอ้เหี้ย
กี่ศพกี่ศพนับยังกี่ศพ
ปล่อยให้ได้ไหม
เอาไปเลยครับเอาไปเลย
ใครไปช่วยชาแนลยัง
เมียเดี๋ยวมี่เมียเดี๋ยวน้องแฟนมึงอะเอาดิน้องแฟนมึงอะท่อผ่าจัดอะ
แนวชาแนล
เอาดิมี่แฟนมึงอะท่อผ่า
ด้วยครับ
เอาดิมี่ท่อผ่า
ปากตอแหล
มีเจ็ดคน
ว่าไงพี่แจ็ค พี่แจ็คว่า
ท้อผ่าไง
หายไปครึ่งหนึ่งพี่เต็มมีเจ็ด
อะไรนะ
ท้อผ่าไงมีแฟนมึงอะท้อผ่า
ก็พาไหม
ชอบไหมอ่ะทรงอะ
สอบ
ซอบซอบซอบครับซอบครับ
งานไหนดีมีท่อแพร
ไปเราดิไปเราดิพี่ซ้ายมือเราเราเลย
เอาไหน
ข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวผมเล่าให้ดู
เนี่ย เอาเอาผมน้ำตาลนะผมน้ำตาลนะ
ได้ได้
นี่นี่นี่
รวยไม่จริงไอ้เหี้ยรวยแบบโอ้อวดอ่ะรวยแบบคนขี้ฉาไอ้เหี้ยรวยจริงรวยรวยเหี้ยอะไรพกตังค์ในตัวห้าสิบบาท
โอ้โห
รวย
โอ้โห
ชิบหาย
โอ้โห
เหี้ย
ไปเร็ว
กูตามทัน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 เดี๋ยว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 อันนี้ baby ดิ baby baby เป็นไรครับอันนี้
ฮัลโหลครับ baby
เอาไงครับ baby นี่
baby เป็นไรครับ
ไม่ได้เป็นไรครับเป็นคนเนี่ยแหละครับ
ครับผู้สาวขาล้อ เอากี่เอ๋ครับเนี่ย
ไม่รู้รอดูครับรอดู มันไปหลังโรงพยาบาลนะ
ไหนแล้วสอง story ได้ได้ตั้งหลายเอ๋ยยังไงเนี่ย
ฮะ อะไรนะพี่มี่
สองสอง story แล้วเนี่ยได้ได้หลายเอ๋ยแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อิงอ่ะอิงอ่ะ อิงอ่ะ
ไม่รู้ครับอ้วน
อิงอ่ะ
อ้วนทีกูไปไม่เป็นเลย
บอกเขาดิเนื้อคู่ของคุณน่ะคือผมนะครับ มีบอก
อะไรครับ เนื้อคู่คุณน่ะ พี่ผมครับ กับพี่ผมอะ
สุดหล่อของแบบน้องผมเนี่ยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ คุณท่อผา
อะไรนะ ไม่ได้ยินอะเสียงนัว
เวลาเวลาคุยกับคนขับรถขับขับรถผมนี่ต้องอย่าพูดว่าขออีกทีหนึ่งนะต้องบอกว่า again again
again
มีที่หล่อขนาดนี้พร้อมเป็นของคุณนะครับคนสวย ไปอีกแล้วไอ้เฮียไปอีกแล้วไปอีกแล้วเฮีย
อ้าว ฮะ
ไปอีกแล้ว เฮีย เอาอีกแล้ว
ระเบิดลงเหรอพี่
เฮียเขาบอกตัดเที่ยงไม่ใช่เหรอวะเที่ยงคืนนะเปล่าวะ
เที่ยงเอ้าก็มันฮะมันสรุปกี่โมงพี่
เที่ยงวันนี่
เที่ยงก็เขาบอกว่าเที่ยงเที่ยงวันสรุปเที่ยงวันหรือเที่ยงคืนวะพี่
เหี้ย